โอ้เอาอีกเอาอีกก่อนนี้ก็นี่อีก นี่แหละครับคือหัวหน้าจร๊ยของแท้ ไปที่ไหนครับต้องสร้างเสียงฮือฮา หัวหน้าจร๊ยสายหวด <laughs> เป็นไงพี่ โอ้ฮะ เต็มเลยบ่โอ้ <laughs> เตือนโตนให้เนี่ย จากรถไถนะผู้ชม มาสู่รถขุดแล้วฮะแกบอกว่ารถไถมันหงุดหงิดฮะ เดี๋ยวรถขุดลงไปสะดีกว่าพะนะกันว่า สะลูกลัง สะเนี่ยเป็นภาษาอีสานนะ สะก็หมายถึง การเกลี่ยการกระจาย โอ้ปลาไหลมีไหมเนี่ย ปลารดปลาไหลนี่ต้องมี ความกลัวนี่ ไม่เคยอยู่ในสายเลือดของเขา สำหรับสายพันธุ์หัวหน้าจรวย ภาษาเขมรนะ เรียกกันว่าหัวหน้าจรวย ต้องออกเสียงให้ยาวๆหน่อยนะ จรวย มาอีกแล้วก้อนหนึ่งตึ๊บ <laughs> แหมถ้าเป็นพี่ตุงมาเนี่ยโดนหนักกว่านี้อีกคุณผู้ชม เดี๋ยวความมันจะบังเกิดนะครับ พอรถแมคโครปูทางให้เรียบร้อย รถบรรทุกก็จะขนโคลนขนดินนี่แหละขึ้นไปเพราะว่าตอนนี้สระน้ำไม่มีน้ำแล้ว นี่คือสระน้ำที่เอาไว้ผลิตเอาอีกละ <laughs> ลบให้ดี <laughs> โอ้บุญ <laughs> เดี๋ยวจัดให้อีกดอกนึงกันบอก นี่กำลังเล็งอยู่ ถูกใจครับ เอา ท่าไหนต่อคราวนี้เนี่ย เอาไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ไปไหนก็โดนแกล้งตลอดนะ เสียชาตินะ อ่ะ เรียบร้อยคลิปนี้